สวัสดีค่ะ ชาจาก Tilethailand นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาพูดถึงผนัง Mc's wall นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับบ้านในหน้าฝนกัน ใครเคยเจอปัญหาในหน้าฝนแบบนี้บ้างคะ กำลังก่อสร้างอยู่แล้วฝนก็ตกลงมาบ้านก็ไม่เสร็จสักที ฉันก็อยากจะเข้าไปอยู่แล้ว หรือถ้าใครเป็นผู้รับเหมากำลังเจอปัญหานี้อยู่ว่าฉาบปูนเมื่อไหร่ก็ไม่แห้งสักทีเนาะ เพราะว่ามันชื้นเหลือเกินหน้าฝนนะคะ นี่ โดยเฉพาะเรื่องของผนังนะคะ เป็นด่านแรกเลยเนี่ยที่เราจะต้องเจอเนาะ หลังจากที่ก่อร่างสร้างโครงเสร็จแล้วเราก็ต้องทำผนัง เราก็จะเจอปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ในผนังก็จะมีตั้งแต่ผนังขึ้นเกิดเชื้อรานะคะ สีผนังหลุดลอกน้ำซึมเข้าบ้านเนาะ แล้วอากาศภายในบ้านเนี่ยก็อับชื้นไม่น่าอยู่ด้วย เพราะว่าผนังเนี่ยเพราะว่าเขาชื้นมากๆเขาก็จะเกิดเชื้อราใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้บ้านทรุดโทรมเร็ว แล้วก็ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะชาก็มีทางออกที่ดีมากๆมาแนะนำนั่นก็คือผนังสำเร็จรูป Mc's wall นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมผนังที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาในหน้าฝนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้องกันการรั่วซึม แล้วที่สำคัญคือติดตั้งไว เสร็จเร็วภายในวันหรือสองวันนั่นเอง อ่า อีกทั้งยังน้ำหนักเบา ไม่เพิ่มภาระให้โครงสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวด้วย ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ทนทานต่อสภาพอากาศ ผนัง Mc's wall นะคะ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะคะ ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยทำให้มีคุณสมบัติพิเศษหลากหลายหลายประการนะคะ เช่น ฉนวนกันความร้อนจากและลดเสียงชั้นเยี่ยมนะคะ ช่วยประหยัดพลังงาน ปลอดภัยจากสารก่อภูมิแพ้และเชื้อรา ทนไฟเพิ่มความปลอดภัยในบ้านนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็รับประกันยาวนานนะคะ ถึง ห้า ปีเต็ม มีให้เลือกหลากหลายสีตอบโจทย์ทุกสไตล์การตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายอิฐลายไม้ลายหินนะคะ ใครชอบแบบไหนเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้ออิฐมาก่อจริงๆ หรือไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อไม้มาทำให้มันเปลืองเวลานะคะ แบบนี้ก็สวยแล้วก็ดูดีนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิธีการเลือกผนัง Mc's wall บ้างนะคะว่าเฮ้ยมันเราจะต้องเลือกแบบไหนที่จะเหมาะกับบ้านของเรา แล้วก็ต้องติดตั้งแบบไหนยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องดูขนาดและรูปแบบของบ้านนะคะ ว่ากว้างคูณยาวของเราคูณสูงเนี่ยเท่าไหร่ขนาดผนังเรามีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สภาพอากาศในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็งบประมาณที่มี สุดท้ายก็มาถึงเรื่องของสไตล์การตกแต่งที่ต้องการนะคะ บางบ้านก็ชอบแบบที่เป็นลายหินเนาะ บางบ้านก็ชอบแบบที่เป็นลายไม้แบบนี้ค่ะ การเลือกใช้ Mc's wall นะคะ ไม่เพียงแต่ว่าจะแก้ปัญหาในหน้าฝนนะคะ แต่ยังให้ประโยชน์ระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นลดค่าไฟฟ้านะคะ จากเครื่องการใช้เครื่องปรับอากาศ ลดค่าซ่อมแซมบ้านในอนาคตนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับบ้านเนาะ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับครอบครัวเรานะคะ เพราะเมื่อเราลดค่าไฟเราก็จะมีตังเหลือใช่ไหมคะ เพราะผนัง Mc's wall เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือสามารถกักเก็บความเย็นได้นะคะ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนเนาะ มันก็จะทำให้ในบ้านเนี่ยเย็นขึ้นได้นะคะ สุดท้ายเลยเนี่ยคือผนัง Mc's wall นะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดมากนะคะสำหรับบ้านในหน้าฝน และไม่ใช่แค่หน้าฝนนะคะ ต้องบอกว่าทุกๆหน้านะคะ เพราะทั้งปลอดภัยประหยัดและคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าใครสนใจนะคะกำลังเลือกหาผนัง Mc's wall อยู่ติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วบ้านใครที่น้ำท่วมนะคะ ชาก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาคุยกับน้องแอดมินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ